อิสานบ้านดงบังครับ นี่ อยู่ในสวนเงือบมื้อนี้ อังคารที่8สิงหา มื้อนี้มีแดด เห็นแดดแล้วมื้อนี้ หลังจากที่ บ่เห็นแดดมาเป็นอาทิตย์แล้ว พี่น้องชาวบ้านเฮา ก็ มื้อนี้บ่ ค่อยเห็นมาทางนี้ก็ขึ้นไปหา อยู่หากินหาเห็ดหาหน่อไม้ว่าซั่นไป ทางนี้ก็บ่ใครมื้อนี้บ่ใครเห็นมีอยู่คันหนึ่งเป็นรถซาเล้ง มานำกัน3คนมื้อเช้าเนี่ย ขึ้นไป มื้อนี้พี่น้อง เฮาบ่หลาย มาหลายก็เลยว่า อยู่ในสวนนี่ก็แดดออกจักหน่อยแล้วก็ มันฝนบ่รินบ่ครึ้ม ก็เลยว่าสิไปหาหน่อไม้มาต้มกิน กับตำบักหุ่งจักหน่อย อยู่เลาะนี่ละ อยู่เลาะใกล้ๆสวนนี่ละ หัวสวนนี่ป่าหน่อไม้ ติดสวนนี่ละ ก็เลยว่าแต่ว่าหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงก็มีอยู่ดอกแต่ว่า อยากกินหน่อไม้ไล่ต้มหน่อไม้ไล่หน่อขาวๆ หน่อนางดินคือสิแซ่บว่าซั่นกินกับตำบักหุ่งก็เลยว่าสิไปหาจักหน่อย พอได้ต้มกินกับตำบักหุ่งกินกับ ป่นกับแจ่วไปจังซี่นะ ไปเบิ่งว่าสิได้ สิมีต้มบ่ แล้วก็สิได้ต้มบ่แล้วก็ เพื่อว่าได้ หัวปวกก็สิเอามา ไว้ให้ถ้าเป็นอาหารลูกอึ่งนำ อันนี้เป้าหมายสองอย่างมื้อนี้หาหัวปวก กับหาหน่อไม้มาต้มว่าซั่น ไปหาลองเบิ่งว่ามันสิได้ต้มบ่ได้แกงบ่ ตอนนี้เขามาถึง ป่าหน่อไม้แล้ว อยู่เลาะ สวนนี่ละ นี่ก็เลย เลาะเบิ่งว่ามันสิมีพอได้ต้มบ่ นี่เห็นแล้วหน่อนึงนี่ นี่ โอ้ หน่อหนึ่งหน่อใหญ่อยู่ เดี๋ยวก็ว่าสิหาเลาะเบิ่ง หน่อเพิ่งพ้นขึ้นมา หน่อย ขาวๆสินะ พอได้ต้ม กินกับตำบักหุ่งว่าซั่น นี่ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อ งามอยู่ งามอยู่ หน่อนี่ก็ได้ เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อน ว่าสิได้จักต้มใหญ่ๆ บ่ เก้าหน่อ 10 หน่อนี่คงจะกินบ่ไหวดอก หาแถวนี้ละ เป็นป่าหน่อไม้นี่ หาเบิ่งว่า พอได้ต้ม ได้จักต้มหนึ่งก็พอ พอแล้ว หน่อไม้มาต้มกินกับตำบักหุ่งนี่ แต่กินคนเดียวส่ำนี้ก็กินบ่ไหวแล้วพี่น้อง พอละ ประมาณ 10 หน่อนี่ล่ะ 10 กว่าหน่อ แต่เอามาหลาย ถ้าหาได้หลาย เอามาหลายก็กินบ่เบิด มันสิได้ถิ่มเสียดายจั่งซี้นะ ก็เลย คันต้มก็อย่าต้มหลาย แกงก็แกงจักประมาณนี้ละ ก็พอแล้ว เอามาหลายต้มหลายก็กินบ่เบิด พอกินบ่เบิดทีนี้ก็ได้ถิ่ม พอได้ถิ่มก็เกิดความเสียดายซั่นล่ะล่ะ เพราะว่าหน้านี้มันก็เป็นหน้าฝน หน่อไม้มันกำลังเริ่มออก จักหน่อยออกหลายมานี่ก็ มันก็หาบ่ยากดอก แต่ว่าก็บ่ได้เอามาหลายจั่งซี้นะ เพราะว่าเอามาแค่กิน กินอิ่มแล้วก็ แนวบ่ได้กินซุมื้อเนาะ คันกินซุมื้อก็ว่าไปอีกอย่าง แต่นี่ก็แค่เอามาต้มกินกับตำบักหุ่งซี้ เอามาแค่นี้ก็พอแล้ว หาหลายก็เมื่อย เอามาแล้วก็บ่ได้กิน แล้วก็ถิ่มไป เสียดาย เดี๋ยวก็มื้อสวยก็สิ ข้าวเที่ยงก็สินี่ล่ะ ต้มหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ก็ล่ะ หน่อไม้ตำบักหุ่งก็สิ ว่า เข้าท่าอยู่ดอก ไปหาหน่อไม้ เอาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาต้ม ได้เห็ดไอ้ตะไคร้มาดอกหนึ่งนี่ เฒ่าแล้วละ ดอกบักใหญ่ ได้ดอกเดียว มีเห็นอยู่ดอกเดียว ว่าสิล้าง ก็สิย่างแจ่วเห็ดไคมื้อแลงบ่นี่ เพราะว่ากินคนเดียวก็สิพอได้อยู่ เอากลิ่นหอมมันเอา กินคนเดียวก็สิอิ่มอยู่ดอกนี่ <laughs> เห็ดตะไคร้เฒ่า ไอ้อยู่บ่ทันเน่า หาไปก็บ่พ้อ พ้ออยู่ดอกเดียวนี่ละ ว่าสิย่างตำแจ่วว่าซั่น โอ้ เที่ยงมื้อนี้ต้มหน่อไม้ กำลังต้มหน่อไม้อยู่ ต้มหน่อไม้ในหม้อ สุกแล้วละ ได้ที่แล้วบางทรง โอ้ เดือดปุดๆๆๆ แล้ว ต้มหน่อไม้ ทีแรกว่าสิตำ ต้มหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเห็นหัวปีซึ่งเอามาเมื่อคืนนี่ อยู่ในสวนนี่ล่ะ ได้ยินเพิ่นว่าตำหัวปีใส่กับบักเขือคืนว่าซั่น มันแซ่บว่าซั่นว่า ลองเบิ่งเด้อว่าซั่น <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อดอก เคยกินก็ตั้งแต่ตำกล้วยอ่อนไปซั่น ตอนนี้มาตำหัวปีลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ หน้าตามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวค่อยชมว่าตำออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เพิ่นว่าตำคือตำส้มตำนี่ล่ะ แต่ว่าใส่บักเขือคืนนำว่าซั่น ใส่บักนาว แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวสิตำหัวปีแล้วเบิ่งหน้าตาว่ามันสิออกมาแบบใดพี่น้อง สิแซ่บบ่ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนี่